ตอนนี้ย้ายที่ลากใหม่นะครับ เมื่อกี้ลาก ด้านท้ายรถโม้ปูนครับ ตอนนี้จะย้ายรถเกี่ยวไปด้านหน้าครับ รถมิกปูนถ่ายปูนลงกระบะนะครับ แต่พ้นว่า ปูนแข็งแล้วนะครับ แข็งโป๊กแล้วนะครับเพราะไม่ได้มิกไม่ได้ผสมไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันนะครับ
มาดับเจ๊ทำไมนอกไว้ไว้แต่เกรถ เกรถพุ่งงานเข้า
เสาไฟด้านหน้านะลูกพี่ ตอนนี้ต้องมาลากรถแข่งเวลากับฝนตกนะครับ นี่ครับ ถ้าตกมาเรื่องใหญ่เลยนะครับ โอกาสที่รถมิกปูนจะ คว่ำได้นะครับ
อยู่ตัววิ่งได้ เพราะลำโตเนี่ยนี่ให้มันโตเนี่ยปูโดย
นะ ទៅគួ ទេ
เราจื้อจ่อ
ណា
เราจื้อ
អយទឺដាក់ច្មើងអយរួចឡប់វិញហើយនេះ
แต่สมามันคุยเอาไว้ต่อ
អូច្មៅច្មើងបើគូមៀតគួមណាមួយលើគូ
อ๋อดูเลยดู
ครับเดี๋ยวมาชมกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มลากแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ เอาเดี๋ยวมาชมกันต่อนะครับ โอ้ ไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ดินกะทิดินสมอโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับ ตอนนี้รถปูนตัดสินใจเทปูนออกเลย เททิ้งเลยนะครับ น่าเสียดายมากครับสำหรับ ปูนพร้อมใช้งานนะครับ
เอ็มบัตรได้เจ๊ได้รถเจียง
ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ได้รถเจียง
มาดูว่าคลิปต่อไปจะเอายังไงครับ เพราะว่าดึงไปหลายรอบแล้วไม่ขึ้นนะครับ
มาคิวมาดมเบียร์รถต้องเกิด เนียน